สำหรับการสาธิตการใช้งานอุปกรณ์นะครับ อย่างที่แนะนำไปเบื้องต้น เราก็จะมีอุปกรณ์ ควบคุมนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เป็นเซ็นเซอร์นะครับ เดี๋ยวจะลองสาธิตการใช้งานแต่ละส่วนดูนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะ ใช้งานนะครับ เราก็จะมีตัวชุดกล่องอุปกรณ์นะครับ ที่จะเป็นตัวชุดควบคุมหลักนะครับ แล้วก็จะมีแหล่งจ่ายไฟ ตรงนี้ก็จะอาจจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ หรือเป็น power adapter ก็ได้นะครับ ที่เสียบให้อุปกรณ์นี้มีไฟนะครับนะมีไฟเลี้ยงนะครับทำงานได้ แล้วก็ตัวอุปกรณ์ควบคุมผ่านตัว Mobile Application แล้วก็ระบบควบคุมผ่านทางหน้าเว็บนะครับ เราก็จะมีเว็บให้ใช้งานด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในเรื่องของการประกอบกล่องเพื่อควบคุมอุปกรณ์กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ ในการสาธิตนี้ผมก็จะใช้แหล่งจ่ายไฟนะครับ ก็คือแหล่งจ่ายไฟ 12 โวลต์นะครับ เป็นอะแดปเตอร์ เสียบเข้าไปที่กล่องอุปกรณ์นะครับ ทีนี้ในกล่องอุปกรณ์นั้นครับ จะเป็นบอร์ดสำเร็จรูปที่เรา ได้ทำการเขียนตัวชุดคำสั่งนะครับ ลงไปเพื่อที่จะเอาข้อมูลนะครับ ไปเก็บไว้ยังตัว Database นะครับ หรือ Data Center ที่เราจะสามารถนำข้อมูลนั้นไป ใช้งานกับแอปพลิเคชันนะครับ หรือสั่งควบคุมการทำงานผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ได้ด้วยนะครับ ตัวกล่องนี้นะครับ ก็ เสียบตัวไฟนะครับ เข้าไปที่ตัวกล่องนะครับ เพราะงั้นจะเห็นว่ากล่องก็มีสถานะการทำงานก็คือเปิดการใช้งานนะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะมีปุ่มควบคุมการทำงานอยู่ 3 ปุ่มด้วยกันนะครับ ปุ่มแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการ เช็คสถานะการเชื่อมต่อและการส่งข้อมูลนะครับ ปุ่ม สีแดงนะครับ ก็จะเป็นการควบคุมชุดอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวที่1นะครับ ส่วนปุ่มที่2นะครับ ก็จะเป็นการควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวที่2นะครับ หรือจะเรียกว่ารีเลย์1รีเลย์2ก็ได้นะครับรีเลย์ก็คืออุปกรณ์ที่เราสามารถ ควบคุม อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีความต่างศักย์สูงนะครับ หรืออย่างเช่น อุปกรณ์ปั๊มโซลินอยด์นะครับ หลอดไฟเป็นต้นนะครับ หรืออุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นที่เราต้องการทีวีตู้เย็นก็ได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลอง ใช้งานดูนะครับ การประกอบการใช้งานนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัวปั๊มนะครับ อันนี้ขออนุญาตใช้ตัวปั๊มขนาดเล็กก็แล้วกันนะครับ ในตัวปั๊มขนาดเล็กนะครับ ปกติที่เราใช้งานอยู่นะครับ โดยทั่วๆไปนะครับที่ ที่เราใช้งานปกตินะครับก็จะเป็นปั๊มตรงนี้จะเป็นปั๊ม DC นะครับ12 โวลต์นะครับเพราะงั้นจะดูได้อย่างไรนะครับเราอาจจะต้องดูในเรื่องของสเปคนะครับหรือรายละเอียดการใช้งานอุปกรณ์นะครับเราอาจจะเปิดคู่มือดูนะครับว่าอุปกรณ์นั้นมีการใช้ ไฟ ในรูปแบบไหนนะครับเป็นไฟ AC หรือว่าเป็นไฟ DC นะครับเป็นไฟฟ้ากระแสสลับหรือไฟฟ้ากระแสตรงนะครับอันนี้เขาบอกว่าเป็น ปั๊ม DC นะครับ12 โวลต์ 4.2 วัตต์นะครับเพราะงั้น หลักการทำงานของปั๊มนะครับก็อย่างง่ายเลยนะครับก็คือถ้ามีกระแสไฟนะครับอุปกรณ์ก็ทำงานนะครับถ้าไม่มีการ จ่ายไฟอุปกรณ์นั้นมันก็จะดับนะครับยกตัวอย่างผมเอามาต่อกับชุดแบตเตอรี่นะครับ DC 12 โวลต์นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าถ้าเรา มีการต่อไฟนะครับไปยังขั้วบวกและขั้วลบอย่างถูกต้องนะครับตัวอย่างนี้นะครับสีดำต่อสีดำสีแดงต่อสีแดงนะครับ จะเห็นว่า ปั๊มมีการทำงานใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้าเราใช้งานจริงนะครับ ผมได้ทำการออกแบบตัวชุดโมดูลนะครับหรืออุปกรณ์ที่ สามารถต่อแจ็คนะครับสามารถต่อแจ็ค นะครับ ต่อแจ็คหูฟังนะครับ กับอุปกรณ์นะครับกับชุดแบตเตอรี่นะครับเข้ามาที่ตัวชุด control อันนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับสามารถใช้งานได้หรือ จะเสียบตรงนะครับแล้วก็ต่อไฟนะครับต่อไฟนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ไปให้นะครับในผังรูปแบบการต่อการใช้งานนะครับ ดูจากภาพวงจรเมื่อกี้ไม่ยากใช่ไหมครับในเรื่องของการต่อทีนี้ผมได้ทำการต่อระบบพร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบการทำงานของตัวอุปกรณ์กันนะครับ การทำงานของอุปกรณ์เนี่ยเราสามารถควบคุมผ่านทางหน้ากล่องอุปกรณ์ได้ปกตินะครับแต่ที่พิเศษกว่านั้นนะครับเราสามารถที่จะรู้สถานะในการเปิดการปิดนะครับหรือสามารถควบคุมการเปิดการปิดเนี่ยผ่านแอปพลิเคชันหรือควบคุมผ่านทางเว็บก็ได้นะครับเราอยู่ที่ไหนเราสามารถควบคุมได้ดูสถานะการเปิดการปิดของปั๊มที่เราใช้งานอยู่ได้นะครับตัวอย่างนี้นะครับผมได้มีการต่อระบบปั๊ม มีไฟนะครับ 12 โวลต์ให้กับตัวปั๊มนะครับตัวปั๊มก็จะต่อเข้ากับตัว ชุดกล่องควบคุมนะครับ โดยก็ ตัวรีเลย์หรือว่าตัว ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยก็คือเราก็ ใช้สายไฟบวกนะครับ เป็นการต่อเป็นสวิตช์เป็นสะพานไฟนะครับ เวลา สวิตช์มันแตะกันอุปกรณ์ก็จะทำงานนะครับ ก็ครบวงจรนะครับ หลักการคือง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อเราต่ออุปกรณ์เสร็จแล้ว เราสามารถเปิดการใช้งานอุปกรณ์ได้หรือไม่นะครับทีนี้ เราก็จะทำการเปิดสวิตช์อุปกรณ์ทำงานนะครับ ตัวปั๊มก็จะทำงานนะครับ ปกติ เพราะงั้นเราสามารถที่จะ เปิด หรือปิดการทำงานได้นะครับ ผ่านทางหน้าตัวอุปกรณ์ หรือเราจะเพิ่มเป็นลักษณะของปั๊มที่มันใหญ่ขึ้นนะครับ หรือเป็นลักษณะของตัว ชุด ควบคุมนะครับโซลินอยด์ตัวนี้ ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะ ต่ออีกหนึ่งวงจรนะครับ เป็นวงจรโซลินอยด์นะครับ ครับ ก็ เราก็จะมาประกอบกันอีกหนึ่งวงจรนะครับ เป็นการสาธิตการควบคุมตัวก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับ หรือว่าปั๊มโซลินอยด์นะครับหรือว่าตัวโซลินอยด์นะครับ <coughs> ก็เหมือนเดิมครับ ก็เราก็จะต่อตามวงจรที่เราได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะเห็นว่า ต่อไม่ยากใช่ไหมครับ เพราะงั้นเราก็จะมีชุดแหล่งจ่ายไฟนะครับ มีชุดอุปกรณ์ แล้วก็ทำการ เชื่อมต่อสายให้เรียบร้อยนะครับ ก็หลักการเหมือนกันครับ ก็คือในเรื่องของการเปิดปิดสวิตช์นะครับ ก็คือถ้าอุปกรณ์นั้นมีไฟนะครับ อุปกรณ์ก็จะทำงานนะครับ ถ้าอุปกรณ์ไม่มีไฟ อุปกรณ์นั้นก็จะไม่ทำงานนะครับ หรือหยุดการทำงานนั่นเอง เพราะงั้น เราก็จะมาลองเปิด การทำงานของตัวกล่องอุปกรณ์นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกครับ เราสามารถควบคุมผ่านทางตัวอุปกรณ์ก็ได้ ผ่านทาง mobile app นะครับที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ แล้วก็ ผ่านทางระบบที่เป็น หน้าเว็บก็ได้นะครับ เพราะงั้นอันนี้เดี๋ยวเราจะไปลองทดลองการควบคุมนะครับ อุปกรณ์กัน ตอนนี้ อุปกรณ์นั้น เชื่อมต่อระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเปิดการทำงานดูนะครับ อุปกรณ์ก็จะได้ยินเสียงอุปกรณ์การทำงานนะครับผมลองทีนี้ผมจะลองสั่งปิด นะครับ จากทางแอปพลิเคชันกันดูนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวลองมาควบคุมการทำงานผ่านตัว แอปพลิเคชัน mobile นะครับ ผ่านควบคุมผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับเราก็ทำการล็อกอินนะครับ เข้าสู่ระบบครับ ตรงนี้ผมขอ ล็อกอินนิดนึงนะครับ พอดี จะเปลี่ยนเป็น K A N T R T อยู่นี้ นะครับ ก็ทำการล็อกอินนะครับ เมื่อล็อกอินแล้วก็จะเข้าสู่ตัวหน้าแดชบอร์ดนะครับ ก็จะมีกราฟแสดงสถานะของเซนเซอร์นะครับ แต่ตอนนี้เรายังไม่ได้ต่อเซนเซอร์นะครับ เพราะงั้นเราก็มาที่ตัว device list นะครับ เมนู device list ในส่วนของ device list เนี่ยก็จะแสดงสถานะกล่องอุปกรณ์ที่เปิดทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีเปิดการใช้งานอยู่ 2 กล่องนะครับเดี๋ยวจะดูมาที่กล่องแรกนะครับ ในกล่องแรกนะครับ อุปกรณ์เนี่ยได้แสดงสถานะการทำงานนะครับว่าออนไลน์นะครับ ถ้าเราต้องการเปิดการใช้งานของตัว solenoid นะครับ หรือรีเลย์ช่องที่1นะครับ ก็เพียงแค่กด รีเลย์1นะครับ on มันก็จะทำงานนะครับ ดังนี้นะครับ เรากดรีเลย์1 on นะครับ รีเลย์1ก็ on แล้วนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการสั่งปิด รีเลย์นะครับ ก็เพียงแค่กด off นะครับ ปิดการทำงานของรีเลย์1นะครับ ในการทำงานเนี่ยก็จะมีระยะ delay นะครับ ในการทำงานของอุปกรณ์ เพราะงั้นอุปกรณ์ของเราก็จะทำการปิดการทำงานนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตอีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าเราเปิดการทำงานนะครับ ตรงนี้เราสามารถเปิดการทำงานผ่านทางหน้าเว็บได้ด้วยนะครับ นี่เราก็สั่งเปิดนะครับ นี่ผมไม่ได้ ไปกดไปอะไรมันเลยนะครับ อันนี้เราสามารถที่จะสั่งเปิดสั่งปิดได้นะครับ อันนี้ก็คือ การสาธิตเรื่องระบบการควบคุมอัตโนมัตินะครับ ก็คือถ้าเรามี ค่าเซ็นเซอร์นะครับ อย่างเช่น วัดความชื้นในดิน ถ้าความชื้นในดินมีความชื้นที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ หรือมีความชื้นเหมาะสมแล้ว ก็จะหยุดการทำงานของการ ปั๊มน้ำนะครับ หยุดการทำงานของการทำงานปั๊มนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการควบคุมแบบอัตโนมัตินะครับ โอเคครับ จบการสาธิต โอเคครับ